สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายเพ็ญจะให้ดูอะไรนะคะ อันนี้แอปเปิลค่ะ กำลังเล็กๆอยู่เลย ดกมากนะคะเพื่อนๆ เอ้ย นี่จะแม่นเนาะ เว้าอีสานจ้า ลืม งามบ่ นี่เด้นี่ เอ้ย มันน่าฮัก มันน้อยๆอยู่ ใหญ่กว่านี้จักหน่อยเอาไปเฮ็ดน้ำจิ้มแหม คือเอิ้นอิหยังเนาะ ไอ้น้ำพริกหวาน กินแทนบักม่วงแซ่บๆเด้อจ้ะ มันอ่อนอยู่ นี่กิ่งมันนี่ โอ้ย ดกเนาะ เบิ่งสิถ่ายเบิ่งเด้อเพื่อนๆเด้อ เบิ่งสิถ่ายเบิ่ง อันนี้บ่แม่นของยายเพ็ญดอกจ้ะ มานั่งรถเที่ยวเล่นกับเพื่อนบ้าน นี่แน่ ดก อันนี้คือมีเจ้าของ อุ้ย ดกเต็มเลยล่ะ คันกินตอนนี้มันฝาด ใหญ่กว่านี้จักหน่อยมันเปรี้ยว นี่ก็ต้นแอปเปิล สวนแอปเปิล แต่ว่าเขาปลูกเอาไว้ มันมีหลายแนวได้แหละ แอปเปิลไหม โอ้ย มันจะมันดกไหม อยู่ในกล่องนี่ แนมเห็นคือในตาบ่นอ มันดกอีหลี มันน้อยๆนี่มันแน่นกันอยู่ไหม นี่มันแน่นกันอยู่นี่ อะ มันดก มันแน่น เอ้ย นี่ ดอกมันก็งามงามเลย มันมีดอกสีขาวกับดอกสีชมพูอ่อนไหม เวลาดอกมันออกงามงาม งามบ่เพื่อนๆ งามบ่ งามบ่ เนี่ยทะเล